ไปคุยกับน้องวินะครับวรการทองฉิมที่ไป ปฏิบัติหน้าที่ อยู่ที่กรุงเทพมหานครกลางโควิดระบาดหนักนะครับฟังเรื่องราวของการขายสินค้าชุมชนอยู่ในกรุงเทพ น้องวิครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วิชาญ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านค่ะ
ครับเล่าให้ฟังหน่อยนะครับท่ามกลางสถานการณ์โควิดระบาดรุนแรงในกรุงเทพเนี่ยน้องวิเองเนี่ยไปขายสินค้าอยู่เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราต้องระมัดระวังตัวขนาดไหนเราเฉียดฉิวจะติดเชื้อไปบ้างแล้วหรือไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างท่ามกลางสถานการณ์นี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ พี่วิชาญก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่วิชาญนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางท่านพาณิชย์จังหวัดสงขลา และก็กรมการค้าภายในนะคะ ที่ ได้จัดทำโครงการขึ้นเพื่อ ช่วยในเรื่องของการ ขายสินค้าของชุมชนที่ผู้ประกอบการรายย่อยได้ผลิตมาแล้วเนี่ยค่ะ ได้ให้มาวางตามห้างเซ็นทรัลซึ่งทางห้างเซ็นทรัลท่านก็ได้สนับสนุนด้วยที่ให้ทางกลุ่มผู้ประกอบการได้มาวางขายตามจุดต่างๆนะคะ คือในในในภาวะตอนนี้ถามว่าทุกคนเนี่ย กลัวไหมกลัวระวังเฝ้าระวังกลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อนะคะ เพราะว่าในในโซนพื้นที่ที่ได้มาขายเนี่ยคือเป็นพื้นที่สีแดงอ่ะพูดกันว่าอ่าทุกคนเนี่ย กลัวที่จะออกมาเดินอ่ามาซื้อมาจับจ่ายนะคะ บางพื้นที่เนี่ยก็ปิดไปนะคะ แต่ว่าวันนี้ตัวของวีและน้องๆผู้ประกอบการและทีมงานขายที่เป็น เครือข่ายเนี่ยที่มาวางขายในห้างเนี่ย ได้มาวางจุด วางจุดขายนะคะ แต่ละจุดที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยด้วยด้วยความระมัดระวังการขายตรงนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการและก็ทางห้างเนี่ยก็มีมาตรการนะคะที่ที่ป้องกันนะคะ ไม่ว่าตัวของผู้ขายเอง
อืม
หรือ ลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็มีวิธีการป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเองในการเข้ามาในแต่ละจุด แล้วก็ทางห้างเนี่ยได้ได้กำหนดเลยนะคะ ว่าให้ซื้อแล้วกลับนะคะ แล้วก็มีระยะห่างกันเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้เนี่ยค่ะพี่วิชาญวีเองก็ก็ก็ระวังทุกคนก็ระวัง
อืม
แล้วก็ได้ไปตรวจนะคะ ตัววีเองได้ไปตรวจเช็คสองรอบแล้วค่ะ ก็คือคืออยู่ในในในอ่าปลอดภัยอะค่ะ ไม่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 ได้มีความเสี่ยงตรงนั้นนะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่วิชาญ
ขึ้น
ค่ะ
วิขึ้นไปอยู่ หลายเดือนแล้วล่ะนะครับ คิดว่านะครับตัวเองด้วยตัวเองตัวเองได้อะไรบ้างหนึ่งสอง ตัวเองได้ช่วยขายสินค้าให้ชาวบ้านได้มากน้อยขนาดไหนนะครับตัวเองได้อะไรบ้างสองได้ช่วยชาวบ้านมากน้อยขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะค่ะก็พี่วิชาญคะจากการนำสินค้าขึ้นมาของชุมชนนะคะแล้วก็ทางชุมชนได้ส่งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น ปลาแห้งนะคะปลากระพงนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งกุ้งหวานนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปนะคะที่ที่ชุมชนได้ส่งขึ้นมาเนี่ยวิก็ได้มาวางขาย ขายโดยผ่านทาง นั่งขายนะคะผ่านทางสื่อที่ทางเซ็นทรัลเนี่ยได้ได้ลงในในในสื่อของเขานะคะคือการตอบรับการขายก็ถือว่าดีค่ะพี่ถึงแม้ว่ายอดไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะแต่ก็อยู่ในหลักเกือบหลักหมื่นเกือบทุกวันนะคะการขายตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะคะทางชุมชนเนี่ยที่ที่ได้มีส่วนร่วมให้เราได้ออกมาขายอ่าไม่ว่าจะเป็นอของที่ส่งมาหรือของที่วินำขึ้นมาเองนะคะในระยะเวลาตั้งแต่ที่เกิดเกิดโรคระบาดเนี่ยค่ะก็ถือว่าได้ขยับไปเรื่อยๆอะค่ะพี่เพราะว่าสินค้าของเราคือเป็นของแปรรูปผู้ที่มาซื้อลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยเขาก็จะกักตุนถามว่าซื้อคนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าพันนะคะพี่วิชาญไม่ว่าจะเป็นกะปิกุ้งปลาแห้งอะไรเงี้ยส่วนมากจะซื้อแบบหนักๆซื้อแล้วรีบกลับนะคะซื้อซ้ำแล้วก็มีการโทรเข้ามาซื้อว่าส่งได้ไหมจัดส่งได้ไหมก็ถือว่าโอเคค่ะพี่วิชาญวิเองก็มีความกังวลอยู่ตอนแรกว่าเอ๊ะเราจะขายได้ไหมแต่ว่าพอมาตั้งขายจริงๆนะคะแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงๆแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นห้างของอ่าปิ่นเกล้าอย่างเมื่อวานนี้ก็ปิดจ็อบที่ปิ่นเกล้าไปเนี่ยก็ถือว่าโอเควันหนึ่งก็อยู่กับหลักหมื่นนะคะแล้วก็ที่เซ็นทรัลบางนานั่นคือจุดนึงที่เป็นร้านทางไทยที่ตั้งอยู่ก็งานยังไม่จบนะคะพี่วิชาญที่อ่าเซ็นทรัลบางนาก็ถือว่าเป็นจุดใหญ่อ่าตรงนั้นงานจะไปจบในวันที่สิบ สิบเก้านะคะวันที่เจ็ดถึงสิบเก้าก็สิบสามวันแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยทางผู้ใหญ่ที่กรมเนี่ยได้โทรมาบอกว่าให้มาตั้งที่รัตนาธิเบศร์วันนี้ร้านทางไทยจะตั้งอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบห้าตรงนี้เราจะอยู่อีกแปดวันนะคะสินค้าที่ทยอยส่งขึ้นมานะคะเราก็ได้จัดวางนะคะแล้วก็ในกลุ่มเครือข่ายของ Farmoutlet เนี่ยจากราชบุรีเนี่ยวันนี้เขาก็ได้นำมา มาวางอย่างเป็นทางการแล้วค่ะพี่วิชาญอันนี้คือเครือข่ายของสินค้าที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันได้ช่วยกันขายผู้ประกอบการผู้ประกอบการที่อยู่ในกลุ่มยี่สิบกว่าบูธยี่สิบกว่าบูธนี่ก็จะเป็น Farmoutlet ก็จะเป็นกลุ่มวิสาหกิจ เราก็จะช่วยกันในการที่จะขายแล้วก็โปรโมทแล้วทุกคนก็ยังเฝ้าระวังคือคอยกันเช็คเช็คกันนะคะพี่วิชาญว่าอ่ากลัวว่าเราอ่ะจะไปในพื้นที่หรือว่าเราไปในอ่าในกลุ่มที่เราไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีการติดระบาด ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คือถามว่าตอนเนี้ยทุกคนเฝ้าระวังด้วยความกังวลใจอะว่าถ้าถ้าติดหมายถึงเรา drop งานทั้งหมดแน่นอนเพราะเราไปเป็นกลุ่มกองคาราวานค่ะ ค่ะพี่วิชาญ
ครับ ครับ สินค้านะครับจุดสังเกตสินค้าสินค้าไหนจะได้รับความสนใจสินค้าไหนจะขายดีสินค้าไหนจะโดนใจลูกค้าในกรุงเทพสินค้าไหนคนมาซื้อซ้ำเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะค่ะพี่วิชาญสินค้าที่ลูกค้าซื้อซ้ำนะคะเป็น สินค้าที่แปรรูปแล้วอย่างน้ำพริกอย่างเงี้ยพี่วิชาญลูกค้าจะซื้อซ้ำนะคะอ่า กินง่ายไม่ต้องไปปรุงแล้วคือตอนนี้ลูกค้าที่มาซื้ออ่าส่วนมากต้องการจะเอาไปถึงทานได้เลยเอาไปถึงกินได้เลยแล้วก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้ด้วยอ่านี่คือแปรรูปนะคะอย่างเมื่อวานเมื่อวานซืนที่เป็นอ่าข้าวยำพี่วิชาญส่งมาแค่คือพี่ส่งมาไม่เยอะนะคะ เอามาวางขายไม่ถึงสองวันนะคะพี่รับของช่วงเย็นพอเมื่อวานหมดแล้วพี่บอกว่าพี่วิชาญรบกวนช่วยส่งขึ้นมาให้ใหม่อันนี้หมายถึงว่าของที่แปรรูปที่ลูกค้าเคยกินแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้ลูกค้าก็จะซื้อซ้ำแล้วก็จะซื้อจำนวนเยอะเพื่อเอาไปเก็บไว้นะคะอันนี้คือสินค้าแล้วก็ในเรื่องของของแห้งนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งหวานหรือปลาแห้งนะคะปลากระพงหรือปลาอินทรีลูกค้าจะซื้อในปริมาณที่เยอะเพื่อไปเก็บไว้ถามว่าวันนี้สินค้าที่นำขึ้นมาจากใต้ด้วยรูป รูปลักษณ์นะคะด้วยรูปแบบของของตัวสินค้าเนี่ย ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อได้ง่ายราคาไม่สูงอันนี้ท่านท่านท่านพาณิชย์ยังพูดเลยบอกว่าราคาสินค้าที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยราคาไม่แพงมันถึงขายง่ายขายได้เยอะกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าในกลุ่มผู้ประกอบการที่ขึ้นมาขายด้วยกันบางท่านก็คือผลไม้แปรรูปบางท่านก็จะเป็นผลไม้สดนะคะหรือของพร้อมทานก็จะหลากหลายถ้ามองมาอีกมุมนึงคือของที่แปรรูปอย่างของทะเลแห้งเนี่ยอันนี้จะขายดีค่ะค่ะที่คือโจทย์มันอยู่ที่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้คนจะกังวลเรื่องอาหารการกินอยากได้ของที่ไปตุนไว้ไม่ต้องออกจากบ้านบ่อยซื้อแล้วคือจบเอาไปเก็บไว้เลยแล้วค่อยซื้อซ้ำโดยผ่านสื่อออนไลน์โดยผ่านการสั่งฟังเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าโอเคพี่วิชาญเวียนยังสู้วิยังไหวที่จะที่จะเดินต่อเดินหน้าต่อแล้วก็ยังแจ้งกับผู้ประกอบการหรือแจ้งไปทางพี่วิชาญว่าของบางอย่างถ้าเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ก็ดีแล้วก็จัดส่งขึ้นมาลำเลียงขึ้นมาเพราะว่างานของท่านกรมพาณิชย์จะมีทั้งปีค่ะคือจะวนไปเรื่อยๆในห้างเซ็นทรัลที่ได้
อืม
ใช้ชื่อโครงการว่าตลาดร่วมใจคือไทยช่วยไทยคัดสรรสินค้าที่ดีมาให้กับคนไทยอันนี้ค่ะคอนเซ็ปต์งานเป็นอย่างนี้ทีนี้ณตอนนี้มันก็เหมือนเหมือนว่าเราเนี่ยต้องพยายามอดทนอดทนที่จะให้ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้แล้วก็เฝ้าระวังตัวเองด้วยค่ะค่ะพี่วิชาญ
ครับ ครับอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการในการสร้างสินค้าในการทำสินค้าวิไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับก็เห็นภาพเยอะนะครับได้เรียนรู้จากของคนอื่นด้วยได้เห็นของเพื่อนด้วยเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับผู้ประกอบการในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์สร้างสินค้าขึ้นมาขายสักอย่างหนึ่งเชิญครับ
ค่ะค่ะค่ะอ่าด้านตอนนี้นะคะถามว่าเรามีวัตถุดิบ อยู่อย่างเงี้ยมีวัตถุดิบอาจจะเป็นปลาหรือเป็นกุ้งหรือเป็นสิ่งที่สามารถแปรรูป เรามานั่งมองว่าวันนี้ถ้าจะขยับยกระดับสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยเราต้องมองว่าตลาดตลาดของคนเมืองที่เราจะไปขายถามว่าสินค้าบ้านเราวันนี้เราต้องไปขายต่างที่ต่างถิ่นนะเพื่อที่จะให้ขายได้เราต้องมาพัฒนาในเรื่องของคุณภาพแพคเกจจิ้งในเรื่องของรสชาติเพื่อให้ สินค้าของเรา เป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่ถูกเลือกนะคะเป็นสินค้าชิ้นหนึ่งที่เห็นแล้วว่าใช่ต้องซื้อต้องนึกถึงต้องคิดถึงอยากกินค่ะราคาจับต้องได้คุณภาพแพคเกจจิ้งต้องดูดีแล้วก็ที่สำคัญถ้าเราไปไปทำ เรียกว่าเป็นแพคเกจจิ้งที่มันดูดีสวยงามปราณีตเนี่ยเราจะขายได้แน่นอนนะคะมันจะดูยกระดับขึ้นมันจะดูมีมูลค่าขึ้นตรงนี้สำคัญมากผู้ประกอบการหรือหลายๆท่านที่อยากทำสินค้ามาเพื่อวางขายฝากขายหรือว่าช่วยพาไปโปรโมทให้หน่อยตรงนี้สำคัญค่ะฝากไว้เลยนะคะว่าต้องทำให้ดีต้องเสมอต้นเสมอปลายต้องพัฒนายกระดับขึ้นมาเพื่อจะได้ถูกไปวางในเชลฟ์ในห้างหรือในใน จุดที่รู้สึกว่าเห็นแล้วอ่าเนี่ย สินค้าปักษ์ใต้บ้านเราอ่าเนี่ยสินค้าเนี่ยต้องซื้อต้องเก็บติดบ้านไว้หรือต้องซื้อเป็นของฝากของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการหรือว่า
ครับ
กลุ่มเครือข่ายที่ต้องการที่จะเอาสินค้ามาฝากขายวันนี้ร้านทางไทยนะคะเรามีสินค้าหลายอย่างแต่ว่าบางอย่างยังไม่ได้โดดเด่นจะทำยังไงให้มันโดดเด่นเพื่อ เป็นชิ้นหนึ่งที่ถูกเลือกนะคะค่ะค่ะพี่วิชาญ
ครับ ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับน้องวิครับสวัสดีครับ